สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เราวันนี้เรามาพบกันอีกคลิปนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอและพาท่าน ไปทำลาบหมูกันค่ะ เราจะมีวิธีทำยังไงไปชมกันนะคะ สำหรับสูตรของเรานะคะ เรามีวิธีการทำลาบหมูให้หอมนะคะ โดยเราเอารากผักชีนะคะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ข่าซอยนะคะ เราเอามาคั่ว คั่วให้แห้งนะคะ เราจะได้ความหอมจากตรงนี้นะคะ เราคั่วให้แห้งแล้วเราก็เอาไปตำให้ละเอียดนะคะ ก็คั่วแห้งได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราคั่วเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปตำให้ละเอียดนะคะ แล้วเราจะเอามาใส่ลาบหมูนะคะ สูตรนี้รับรองหอมแน่นอนค่ะ ด้วยเทคนิคนี้นะคะ ฝากไปชมคลิป การทำข้าวคั่วของเราด้วยนะคะ ทำยังไงให้หอมนะคะ หลังจากเราคั่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาตำให้ละเอียดค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องไปทำลาบกันนะคะ เราหั่นใบมะกรูดให้เป็นละเอียดละเอียดนะคะ หั่นง่ายๆโดยการที่เอาใบมะกรูดที่ฉีกแล้วนะคะ ฉีกออกจากก้านใบนะคะ เราก็เอามาม้วนๆหั่นค่ะ ซอยให้ละเอียดค่ะ หั่นหอมผักชีนะคะ เราไม่มีผักชีใบเลื่อย เราก็เอาผักเท่าที่มีเนาะ ซอยหอมแดงค่ะ หอมแดงนี้จะใช้เยอะใช้น้อยตามความชอบเลยนะคะ เราเตรียมในส่วนผักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมส่วนประกอบคือหูหมูนะคะ แล้วเราก็ต้มน้ำซุปไว้รอค่ะ อันนี้คือส่วนประกอบนะคะ มีหมู มีผักที่เราหั่นไว้พร้อมแล้วนะคะ มีหูหมู มีหัวใจนะคะ ที่เราต้มไว้ ก่อนอื่นเราเอาหมูมารวนก่อนนะคะ ใส่น้ำซุปที่เราต้มไปค่ะ ถ้าเราไม่มีน้ำซุป ไม่มีกระดูกหมูที่จะต้มน้ำซุป เราก็ไม่ต้องใช้นะคะ ใช้น้ำเปล่าธรรมดานะคะ เราจะคนหมูไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้หมูจับกันเป็นก้อนนะคะ แล้วค่อยๆเติมน้ำซุปไปเรื่อยๆค่ะ จนฝ่า หมูสุกนะคะ เรามีผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ผงปรุงรสนี้ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ของอะไรก็ได้นะคะ ในส่วนของเราใช้ผงอโรมาตค่ะ เติมน้ำซุปตามความต้องการนะคะ เติมน้ำปลาลงไปสี่ช้อนโต๊ะค่ะ บีบมะนาวลงขั้นตอนนี้เลยนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะของการบีบมะนาวเนาะ ใช้สองลูกครึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ส่วนประกอบลงไปนะคะ คือหัวใจต้มกับ หูหมูค่ะ ถ้าใครไม่ชอบในส่วนนี้ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ใส่เครื่อง ที่เราคั่วคือรากผักชีค่ะ ใบมะกรูดตำนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ข้าวคั่วพยายามใส่ในขั้นตอนสุดท้ายสุดเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่ข้าวคั่วแล้วนะคะ เราก็มาเติมผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จในการทำลาบหมูนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วิธีการทำลาบหมูของเราค่ะ เรามาจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ